ก็สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรเฟน channel นะครับผมก็คลิปนี้พามาชมนะครับผม ก็เป็นรถขุดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นบูมยาวนะครับผม บูมอาร์มยาวนะครับผม XE214 LL นะครับผม ก็เป็นมือยาวนะครับ น่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับผม ก็ตักขี้เลนนะครับผม ตักซอยขี้เลนนะครับ ก็เหม็นมากเลยนะครับผมตอนนี้ ก็คันนี้เป็นโกเบนะครับผมแล้วก็เป็น โคมัตสุนะครับสามค่ายนะครับผม ก็ตัวเลขนั้น ซันนี่นะครับผม ก็สี่ค่ายนะครับตัวนั้นจอดนะครับผม ก็ขอถ่ายไกลๆนะครับผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าการทำงานนะครับ อันตรายนะครับผม ก็เป็นการตักขี้เลนนะครับผมบุ้งกีเล็กนะครับ ถ้าเทียบเท่าน่าจะ เป็นบุ้งกี60นะครับผมเป็นบุ้งกีของรุ่น60นะครับ ก็เพื่อความสมดุลนะครับผมถ้าใส่บุ้งกีใหญ่มันก็ จะทำให้รถกระดกได้นะครับผม ก็ไทยปนลาวเลยครับประเด็นนี้ ก็พยายามฟังให้มันรู้เรื่องนะครับเด้อ <laughs>